สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับในเบียร์ไซคอพีเดียนะครับสารทั่กรมสำหรับคนชอบดื่มเบียร์นะครับก็หลังจากที่เรานะครับพูดคุยกันเรื่องสไตล์ของเบียร์ไปแล้วนะครับพูดคุยกันเรื่องของแก้วเบียร์ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวกันก็จะเป็นตัวนี้นี่ครับออตติงเจอร์เฮฟเฟ่ไวเบียร์นะครับนาทัวทรูฟนะครับก็ออตติงเจอร์นะครับเฮฟเฟ่ไวเบียร์นาทัวทรูฟนะครับก็เดี๋ยวคุยเรื่องนี้นิดนึงเฮฟเฟ่นะครับ หรือว่าเฮฟเนี่ยแปลว่ามีกากนะครับผมส่วนนาทัวทรูปเนี่ยนะครับถ้าอ่านเป็นภาษาเอ่ออังกฤษเนี่ยก็จะอ่านว่าเนเจอร์ทรูปนะครับแต่ถ้าออกเสียงตามภาษาดอยช์หรือว่าภาษาเยอรมันเนี่ยนะครับก็ต้องอ่านว่านาทัวทรูปนะครับนาทัวทรูปแปลว่าอะไรก็ลงมาด้านล่างนี้แหละครับมันแปลว่าเนเชอรัลนะครับคลาวดี้นะครับก็หมายความว่าอะไรนะครับเนเชอรัลคลาวดี้ก็หมายความว่ามันเขาเรียกว่า ขุ่นนะครับหรือว่ามีตะกรอนเนี่ยตามธรรมชาตินะครับก็เป็นสไตล์สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของตัวเอ่ไวส์เบียร์นะครับหรือไวเซ่นหรือว่าวีดเบียร์นะครับผมก็ทีนี้พูดถึงข้อมูลของตัวทิงเจอร์นิดหนึ่งนะครับไปหาข้อมูลมาก็ก็ได้ข้อมูลที่ดีมานะครับก็ตัวทิงเจอร์เนี่ยจริงๆมันเป็นเบียร์นะครับจากเมืองออสทิงเจนนะครับในเมืองมิวนิกนะครับอยู่ในแคว้นบาวาเรียในประเทศเยอรมันนะครับผมก็ ที่ัมบอกว่าสําคัญคืออะไรต้องบอกว่าตัวออสติงเจอร์เนี่ยนะครับเป็นเบียร์ที่ผลิตนะครับมากที่สุดผลิตและขายนะครับยอดขายมากที่สุดในประเทศเยอรมันนะครับผมพออ่านเสร็จเฮ้ยโอ้โหจริงเหรอมันไม่ใช่พวกพอลาเนอร์มันไม่ใช่วายเฮนสเตฟานเนอร์อ anner, เบียร์ดังๆในบ้านเราเหรอจริงๆมันเป็นตัวออสิงเจอร์นี่เหรอพอเข้าไปดูลึกกว่านั้นนะครับก็พบว่าหลังจากที่เขาอยู่ที่เมืองออทิงเกนแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเมืองออทิงเกนเนี่ยนะครับเขาก็ ย้ายไปตั้งนะครับย้ายบริษัทไปตั้งตอนนี้อยู่ที่เมืองฮัมบูกนะครับผมก็พอเข้าไปดูในเว็บเนียพผวบาอ๋อเหตุผลที่มันขายดีคือมันเป็นเบียร์ที่แทบจะมีทุกรสชาตินะครับมีทั้งลากมีทั้งพิลสเนอร์นะครับมีทั้งแบบเอลนะครับมีไวท์เบียร์มีเบียร์มิกซ์มีผลไม้มีโอ้ยเยอะมากนะครับดุงเข้วอะไรพวกนี้คือมีประมาณ20รสนะครับ20รสชาติก็แบบอ๋อโอเคนะครับผมก็ เป็นเบียร์เบอร์หนึ่งนะครับเพิ่มยอดขายนะครับแล้วก็ผลิตเบอร์หนึ่งของประเทศเยอรมันนะครับอ่ะกลับมาที่ตัวนี้ของเรานะครับผมตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นนะครับที่ผมบอกก็คือเรื่องของกระป๋องก่อนนะครับกระป๋องตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าเตะตาเหมือนกันนะครับสวยอย่างที่ผมบอกนะครับผมชอบสไตล์ของเบียร์เยอรมันอยู่แล้วเพราะว่าตัวกระป๋องเนี่ยเขาจะออกแบบนะครับเรื่องของ ดีไซน์นะครับแล้วก็เรื่องของโลโก้หรือว่าเรื่องของสีสันเนี่ยก็สวยงามนะครับผมเถัดมาตรงนี้เป็นแบบกระป๋องนะครับผมก็ฝาก็คงไม่มีนะครับผมทีนี้เรามาดูเรื่องของแอลกอฮอล์กันนะครับตัวนี้แอลกอฮอล์อยู่ที่นี่นะครับสี่จุดเก้านะครับผมก็เเป็นสไตล์ของไวเซนนะครับหรือว่าวีดเบียร์ที่แอลกอฮอล์อยู่ประมาณ4ี่ห้าประมาณนี้นะครับเป็นแอลกอฮอล์ที่เฉลี่ยมาตรฐานนะครับถัดมาครับก็ขนาดบรรจุนะครับ ที่เยอรมันเขาใช้50 cl นะครับหรือว่า500 ml หรือว่า1ไพสนะครับผมก็นี่คือเบียร์1ไพสพอดีนะครับผมก็ในเมืองไทยก็มีหลายยี่ห้อแล้วนะครับที่ขายไซนี้นะครับผมส่วนในเมืองนอกนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็มีเกือบทุกยี่ห้อผมว่าเขามีไซนี้นะครับ1ไพนะครับผมอ่ะทีนี้กระป๋องไปแล้วนะครับผมแอลกอฮอล์ไปแล้วโริมารไปแล้วก็ชิมกันดีกว่านะครับซึ่งแก้ววันนี้นะครับผมมาใช้อันนี้นะครับ นี่นะครับแก้วของไวเซนนะครับไวเซนกลาสนะครับแท้ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจีกเราใช้แก้วไวเซนกราสแล้วเนี่ยนะครับฟองมันจอกเป็นยังไงนะครับผมสีสันมันออกเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมเปิดก่อนนะครับก็อันนี้ก็ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับอ้อบอกออย่างนึงนะครับตัวออทิงเจอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับ ในประเทศไทยนะครับผมก็ใครอยากหาซื้อลองดูมันจะมีอยู่4รสนะครับมีตัวเฮฟเฟไวเซ่นตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวพิวเนอร์และมีตัวที่เขาเรียกว่าเอ็กซ์พอร์ตนะครับในงานก็เป็นนอนแอลกอฮอล์ en oh นะครับอ่ะเทชิมกันเลยนะครับก็นี่นะครับอุณหภูมิกำลังดีมากนะครับผมต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิของการดื่มวันนี้กำลังดีมากๆนะครับผม โอเคนะครับอยู่ตรงนี้นี่ได้กลิ่นเลยนะครับผมก็เหลือในแก้วนิดนึงเหลือในกระป๋องนิดนึงก็วางไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไรเรามาชิมกันในแก้วนี้แหละนะครับก็อันดับแรกนะครับก็ดูเรื่องของสีสันก่อนนะครับต้องบอกว่ามันเป็นเบียร์ที่ผมเนี่ย เพวกสไตล์ไวเซ่นยเป็นเบียร์ที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับเป็นการส่วนตัวเพราะว่ามันดื่มง่ายนะครับแล้วก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นเขาเรียกนะเป็นเบียร์ที่ดื่มได้ในหลายๆโอกาสนะครับเอนจอยกันได้นะครับ,นะรบหรือว่าจะดื่มไปพร้อมกับอาหารไทยหลายๆชนิดก็ได้นะครับเอ,อมาดูเรื่องสีก่อนนะครับสีตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเ,เหลืองอ่อนนะครับผมถืออย่างนี้ดีกว่านะครับเป็นเหลืองอ่อนนะครับก็ต้องบอกว่าสีเนี่ยนะครับ เป็นเหลืองนะครับแล้วก็ขุนนะครับมีตะกอนนะครับต้องบอกว่าขุนมีตะกอนสไตล์เไวเซนนะครับเฟ่เฟไวเส้นเบียนะครับผมตัวฟองนะครับเพดตัวนี้ผมอาจจะลินออกมาไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่หรือไม่แน่ใจนะครับหรือผมลินเก่งไม่แน่ใจนะครับก็ฟองไม่ได้ฟูฟองมากซึ่งจริงผิดนะจริงถ้าตามสไตล์ของ เตัวเบียร์สไตล์วีดเบียร์เนี่ยฟองเขาจะต้องหนานุ่มกว่านี้นะครับผมหรือไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ถ้าเรามาดูกันตัวนี้นะครับก็จะดูได้ว่าฟองตรงนี้เนี่ยละเอียดแล้วก็นุ่มนะครับแต่ว่าไม่ได้ฟูมากขนาดสไตล์เขาไวเซนตัวอื่นนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาที่กลิ่นนะครับโอเคนะครับกลิ่นตัวนี้ก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นกลิ่นแบบเอ,อเอกลักษณ์นะครับหรือว่าเป็น นี่นะครับเห็นไหมครับหนึ่งไพ่พอดีหมดกระป๋องปุ๊บเต็มแก้วพอดีนะครับนี่เขาเรียกหนึ่งไพ่นะครับผมก็กลับมาที่กลิ่นนะครับกลิ่นของตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นกลิ่นอนุรักษ์นิยมนะครับของเบียร์วีทเบียร์นะครับก็คือเป็นกลิ่นกล้วยนะครับหอมๆมาเลยนะครับเป็นกลิ่นกล้วยแล้วก็จะมีกลิ่นของผมผมผมว่ามันเป็นกลิ่นเหมือน เหมือนกลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมหอมเวลาเราเวลาเราเดินเข้าไปในสนามหญ้าที่เขาตัดใหม่ๆอ่ะม,มันเฟรชนะครับมันสดชื่น,นใช้คำนนะเป็นกลิ่นสดชื่นนะครับเป็นกลิ่นกล้วยกลิ่นสดชื่นกลิ่นแบบกลิ่นหญ้ากลิ่นกลิ่นกลิ่นเวลาเาเดินไปเวลาสนามหญ้าตัดใหม่ๆกลิ่นสดชื่นอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของเขาเรียกว่าเออเออ,เ,อ,อเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ พืชนะครับตระกูลตระกูลตระกูลสีเหลืองนะครับอาจจะเป็นนอกจากมีกล้วยแล้วเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะมีเป็นพวกพืชตระกูลสีเหลืองแต่ผมบอกไม่ได้ว่ามันเป็นมันไม่เชิงออกไปเป็นมะม่วงสุกอะแต่มันมันมันเหลืองๆอะนะครับแล้วก็หอมนะครับผมก็กลิ่นไปแล้วนะครับกลิ่นก็ต้องบอกว่ากลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เราเราคุ้นเคยกันะนะครับสําหรับตัว,ต,วตัววีดเบียรนะครับผมใครที่เป็นแฟนวีดเบียรผมบอกเลยว่ากลิ่นตัวนี้เนี่ยถ้าสําหรับกลิ่นนะโอเคละ นะครับผมอ่ะทีนี้ไปชิมรสชาติกันโอเคนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับออทติงเจอร์เฮฟเฟ่ไวเซนเนี่ยนะครับหรือเฮฟเฟ่ไวส์เบียร์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าช่วงต้นนะครับผมพอจิบเข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่รับรู้เลยคือความความซานะครับเขาจะเป็นเขาจะเป็นเขาจะเป็นไวส์เบียร์ที่มีความซานะครับผมก็ เแล้วก็นอกจากความซ่าพอซ่าแล้วเนี่ยก็จะมีขมมานะครับขมและหอมขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากซ่ามาก่อนเลยเนี่ยนะครับมีกัดลิ้นนิดๆนะมีมีมีซ่าแบบนิดๆนะครับผมแล้วก็หลังจากซ่าปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีขมมานะครับหอมและสุดท้ายไปปลายมาหวานนะครับแล้วก็เขาจะไม่ทิ้งขมไว้ที่ลิ้นนะครับเขาจะทิ้งความหวานไว้และความหอมไว้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเวีดเปียเลยนะครับผมต้องบอกว่า เป็นวีดเบียร์ที่เออนี่ถ้าเราถ้าถ้า,ถา,ถาผมเชื่อว่าเพื่อนๆอ,อาจจะเห็นกันไม่ชัดนะครับแต่ถ้าผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะเห็นว่าในความขุ่นของเขาเนี่ยนะครับเขายังจะมีตัวฟองอากาศนะครับที่ลอยขึ้นตลอดเวลานั่นบงบอกถึงอะไรนั่นบอกถึงแก๊สนะครับเรื่องของความซ่านะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวออตติงเจอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับเออความหอมนะครับความซานะครับแล้วก็ความความ ไม่ถึงกระดายมากนะครับแล้วก็บอดี้เนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงกับขนาดหนักแน่นมากต้องบอกว่าเป็นบอดี้ที่มีเดียมมีเดียมนะครับผมแต่ว่าเป็นรสชาติที่เป็นเป็นเฮฟวี่ไวทเส้นที่รสชาติถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีนะครับเพราะว่าไม่ได้หวานจนเลี่ยนจนน่าเกลียดนะครับชิมอีกที เนี่ยความซาเขาจะเด่นนะครับเด่นเลยที่ความซาเพราะว่าผมเชื่อเพื่อนๆในเมืองไทยเนี่ยหลายคนกินตัววีดเบียเยอะนะครับทั้งพอลล่าเนอร์ทั้งเออร์จิงเจอร์ทั้งไวเฮนสเตฟานเนอร์นะครับวีดเบียในเมืองไทยหากินง่ายมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับเบียแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยความซาเขาเด่นนะครับแล้วก็ความขมเนี่ยไม่มากแต่นํามาก่อนนะครับมีขมนําแล้วทิ้งหวานไว้ปลายๆแต่ไม่หวานจนเลี่ยน นะครับต้องบอกว่าใช้คําว่าบาลานซ์ระหว่างขมกับหวานเนี่ยดีนะครับกินไปจนหมดแก้ผมเชื่อว่าไม่เบื่อเราก็ไม่เลี่ยนแต่จะตินิดนึงตรงความซ่านะครับผมซึ่งมันอาจจะมันอาจจะกัดลิ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้รุนแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่ามันซ่านําขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ชัดเจนนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ ที่ที่เรารู้สึกก็คือตัวฟองนะครับผมผมไม่ไแน่ใจว่าผมเทไม่ดีนะครับหรือว่าฟองเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับถ้ามีโอกาสคราวหน้าดื่มอีกก็ก็เดี๋ยวจะลองลองดูว่าฟองเป็นอย่างนี้ก็คือฟองเนี่ยไม่ได้นุ่มมากก็คือถามว่าผิดไหมจากสไตล์ไวเซนเนี่ยต้องบอกว่าวเซนตัวอื่นๆที่ผมเคยดื่มเนี่ยฟองเขาจะนุ่มกว่านี้นะครับเขาจะมีความเขาเรียก <honesty, S 1> ว่าตัวฟองเนี่ยเอ่อจะเนียนนุ่มนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ย <S <S ฟองไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เอ่อ แม้ว่าตัวที่มีแล้วเราพยายามดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้นุ่มอยู่ในปากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคาร์บอเนชันหรือความซ่าของเขาเนี่ยมันมันนำขึ้นมาก่อนนะมันรู้สึกเลยนะครับผมก็อ่ะโอเคให้คะแนนตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับเออนี่นะครับออตินเจอร์นะครับผมเ e ฟเฟลไวเบียนัทัวทรูปตัวนี้นะครับผมก็ให้อยู่ที่7.5แล้วกันนะครับเพราะผมเชื่อว่า เ,เดี๋ยวจะมีอีกหลายตัวนะครับที่น่าจะได้คะแนนมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเ,เคยทานแล้วเอาง่ายๆนะครับผมชอบตัวของพอลล่าเนอร์มากกว่านะครับสำหรับถ้าเป็นตัวเฮฟวี่ไวเซ้นนะครับผมก็แต่ถือว่าเป็นเฮฟวี White ่ไวเซ้นที่ดีนะครับผมถือว่าดีนะแต่ว่า ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากลองหนูก็ไม่ผิดหวังซื้อมากินก็ปองนี้ก็ไม่ถึงร้อยบาทนะครับผมก็ราคาก็จะลดลงมาหน่อยด้วยนะครับผมก็ยังไงนะครับหาลองทานดูเมืองไทยก็หาได้นะครับผมสําหรับตัวนี้นะครับออ t ติงเจอร์เฮฟเฟลไวเซน7.5แต้มนะครับผมก็เวันนี้นะครับผมก็คงจะดื่มดํานะครับก็กับตัวนี้นะครับแล้วก็น้าท่วมข้างล่างบ้านนะครับผมก็เดี๋ยว เจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับเบียร์ไซคพีเดียนะครับในช่วงเบียร์รีวิวนะครับผมมีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ใน facebook นะครับเสิร์ชได้เลยนะครับเบียร์ไซคพีเดียนะครับหรือว่าเข้าไปใน Google ก็เสิร์ชได้เลยเบียร์ไซคพีเดียนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นแฟนกันนะครับผมอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดคุยกันเดี๋ยวดื่มก่อนผมไามอีกแล้วครับ ช่วงของการโหวตนะครับผมก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะผมก็อยากให้โหวตว่าเดี๋ยวจากตัวนี้ไปเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมจะชิมนะครับจะรีวิวตัว Water l o o ตัว Water l o o ูเอก่อนนะครับตัวนั้นนะครับค้างไว้นานแล้วนะครับตัวค้างไว้ตั้งแต่พร้อมกันกับตัวนี้เอ้ว w a ต e r l o o ตัว7ไปแล้วนะตอนนี้จะเป็นตัว8นะครับแ5นตะครับแต่ว่าหลังจาก 8. 5ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันนะครับติดตามกันมาอยู่นานโหวตว่า จะให้ชิม3ตัวนี้ให้ชิมตัวไหนก่อนนะครับก็ผมมีโอกาสได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็เป็น3ยี่ห้อนะครับของเบียร์ญี่ปุ่นในระดับที่เขาบอกว่าเป็นพรีเมียมเลยนะครับผมก็ตัวแรกนะครับก็เดบส์นะครับนี่มี3ตัวนี้เห็นกันหรือเปล่านี่นะครับตัวแรกนะครับก็เป็นซัปโปโลตัวนี้นะครับเป็นตัวต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าตัวคลาสสิกนะครับผมเป็นซัปโปโลเอ่อผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอตัวที่มันเป็นโลโก้สีดำผมเรียกว่า b บ็คเลเบลอ่ะงั้นผมขออนุญ,ญาตเรียกตัวนี้ว่าไวท์เลเบ e ลแล้วกันนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับซัปโปโรคลา s สิกนะครับผมถัดมานะครับตัวกลางนี้ก็เป็นของคิลินนะครับผมก็เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นเด้าฟล r เกอร์ ager, นะครับตัวคิลินตัวนี้นะครับด้ Darth l ฟล e r เกอร์อ ก็น่าดื่มเหมือนกันนะครับส่วนตัวสุดท้ายนี้อันนี้เมืองไทยมีขายนะครับก็เป็นซันโตลี่ ori, นะครับเดอะพรีเมียมมอลนะครับจริงๆผมมีอีกนะครับตัว i ิชมอล์แต่ว่าเราเราอยากให้3ให้โวทมานะครับสำหรับ3ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า3ตัวนี้ผมได้มาจากในประเทศได้มาจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับผม3ตัวนี้นะครับใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก่อนหลังก็ลองพูดคุยกัน นะครับสำหรับ3ตัวนี้นะครับผมผมจริงๆผมอยากดื่มทุกตัวแหละนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะครับก็ลองดูนะครับ3ตัวนี้นะครับหรือว่าใครเคยชิมตัวไหนแล้วอร่อยก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ3าตัวนี้นะครับซัปโปโรคิรินแล้วก็ซันโตรีนะครับผมก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมใครที่อยากแนะนำอะไรนะครับหรือว่าพูดคุยกันก็ไปพบกันได้ใน Facebook นะครับแล้วก็บอกของผมได้นะครับผมวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ